สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพี่ภูมิ
สวัสดีครับน้องน้ำ เราทีมงานบายชายน้อย
เราทีมงานบายชายน้อย ค่ะทริปนี้นะคะ น้ำก็มากับพี่ภูมิอีกเช่นเคยเลยนะคะ แล้วแปลงที่ดินที่เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดู อยู่ในเขตชุมชน มีน้ำไฟเข้าถึง เนื้อที่ก็เหมาะที่จะสร้างบ้าน ทำร้านขายของชำในชุมชน ว่าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมแปลงที่ดินกันเลยดีกว่านะคะ พี่ภูมิคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ครับน้องน้ำที่แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงและมีเลขที่โฉนดคือเจ็ดหกห้าสี่แปดครับถ้าสังเกตจากในรูปนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหน้าแปลงมีความกว้างสิบหกเมตรลึกสิบเมตรครับน้องน้ำ
ค่ะ แปลงที่ดินมีขนาด สามสิบแปด ตารางวา อยู่ในขนาดที่เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะสร้างบ้านเรือน หรือจะทำเป็นร้านอาหาร หรือร้านขายของชำก็ได้นะคะ เพราะแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชน มีน้ำและไฟเข้าถึงแน่นอนค่ะ และถ้าหากท่านใดอยากมายังแปลงที่ดิน ก็สามารถเริ่มต้นจากถนนเส้นไหนได้บ้างคะพี่ภูมิ
ครับน้องน้ำการเดินทางนะครับเราจะเริ่มต้นการเดินทางจากสามแยกหัวทะเลไปทางถนนหลักหมายเลขสองสองหกนครราชสีมาบุรีรัมย์ตรงไป สามจุดสาม กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขสำราญสองไปเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นครับตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับก็จะเห็นแปลงที่ดินอยู่ขวามือพอดีครับ
ค่ะ เนื่องจากแปลงที่ดินของเราอยู่ในชุมชนนะคะ สถานที่ใกล้เคียง เช่นโรงเรียน โรงพยาบาล ก็จะอยู่ไม่ค่อยห่างจากแปลงที่ดินใช่ไหมคะพี่ภูมิ
ใช่แล้วครับน้องน้ำจากที่ดินนะครับห่างจากโรงพยาบาลหัวทะเล หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทาง สาม นาทีห่างจากปั๊มปตทดอนขวาง สองจุดสาม กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทาง สี่ นาทีอยู่ห่างจากโลตัสหัวทะเล หก กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทาง เก้า นาทีและอยู่ห่างจากโรงเรียนบุญวัฒนา หกจุดเก้า กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทาง สิบ นาทีเองนะครับน้องน้ำ
ค่ะ แล้วที่แปลงนี้นะคะ ถ้าเราขับรถออกมาจากซอยนิดนึง ก็จะเจอถนนใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม การเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบายแน่นอนนะคะพี่ภูมิ
ใช่แล้วครับน้องน้ำสำหรับใครที่มองหาที่ดินในชุมชนมีน้ำไฟเข้าถึงเพื่อที่จะสร้างบ้านอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวตึกแถวสามคูหา หรือจะทำร้านอาหาร ร้านขายของชำในชุมชน เราขอแนะนำแปลงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วราคาแปลงนี้อยู่ที่ตารางวาละเท่าไหร่คะพี่ภูมิ
ครับน้องน้ำ ที่ดินอยู่ในเขตชุมชน มีเนื้อที่ สามสิบแปด ตารางวา เราขายในราคาตารางวาละ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับน้องน้ำ
ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ หรือว่าสนใจที่อยากจะฝากรีวิว ฝากขายหรือซื้อที่ดินกับเรา ท่านสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม นะคะ
ครับ หรือจะทัก inbox เข้ามาที่เพจ Facebook ขายและซื้อที่ดินโคราชอสังหาบายชายน้อย ท่านสามารถสอบถามและต่อรองราคากับเราได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ และฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดินสวยๆ ราคาดีๆจากพวกเรา ช่วงนี้หน้าฝนคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานบายชายน้อยด้วยนะคะ วันนี้น้ำกับพี่ภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ